สวัสดีครับธนภัทรเจริญฟาร์มบรรกาตำบลหนองแวงสุขภะอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนะครับ เช้าวันพุธที่สี่ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ฝนตกเมื่อคืนตกนี่ตกแห้งเติบนะครับเนี่ยนะครับ วันพุธนะครับ กันยานะครับเดือนกันยาฝนตกแห้งนะครับเนี่ย น้ำผมชี้ ออกมาจากบ้าน มาเบิ่งนี่นะครับเนี่ย อ่า ก็ ตก หลังจากที่ตกลินสองสามวันมานะครับ สามมือมาบางหันเนี่ยตกลิ้นเสมอนะครับตกลิ้นนะครับลิ้นแต่ไม่ไม่ขังนะครับเจอรอบนี้เมื่อคืนนี่มีขังนิดหน่อยนะครับมีขังนิดหน่อย อันนี้น้ำมันเป็นน้ำอ่าทอนลงมานะครับ อ่า เขาเอิ้นน้ำยังล่ะน้ำที่เขาเรียกว่าแปลงแปลงหญ้าข้างบนมันถอนลงมาอ่า แปลงหญ้าไนของเราตัดยังไม่เสร็จนะครับเหลืออีกประมาณเกือบสองวันนะครับเมื่อวานที่ใช้ตัดไปมันเยอะนะเมื่อวานนี้ตัดเยอะ ความหมายคือตัดหนีน้ำแหละครับเนี่ยแล้วก็ขังเหมือนเดิมนะครับเนี่ย มีขังนะครับเนี่ย เหลือตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นแอ่งนะครับตรงนี้เป็นแอ่งแอ่งก้นกระทะต่ำกว่าเพื่อนเนี่ยสังเกตจากน้ำมีน้ำขังตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ย ตอนที่ผมปรับฝีมือยังไม่ถึงขั้นนะครับก็ยังอยู่ในช่วงของเขาเรียกว่าอะไรนะเนี่ยน้ำก็ท่วมขังนะครับ ตัดเมื่อวานนะครับตัดเมื่อวาน แล้วก็ย้อนหลังไปอีกสองสามวัน ไม่เคยแห้งเลยนะครับอ๋อไม่ไม่ใช่ไม่เคยแห้งชุ่มตลอดนะครับเหมือนกับว่าตกลิ้นมาใส่เหมือนกับเราใส่ปุ๋ยยูเรียแหละครับเนี่ย พอดีเลย แต่ว่าตอนนี้น้ำก็เยอะนะครับเนี่ย เราจะไปดูว่ามัน อ่า ไหลยังไง <laughs> เพราะว่าเหมือนกับ ทำไปทำมาเหมือนกับแปลงฝั่งนี้มันจะสูงกว่าฝั่งโน้นนะครับเนี่ย มองมองด้วยตาเปล่าได้เลยนะครับว่า ฝั่งนี้มันจะสูงกว่าฝั่งโน้นนะครับนี่ น้ำฝั่งนี้จะไม่ค่อยท่วมขังนะครับแต่ฝั่งโน้นนะขังนะครับเป็นเป็นขังนานด้วยนะครับ ต้องต้องต้องหาอะไรดูดนะครับต้องผมต้องหาแนวมาดูดนะครับ ไม่น่าจะไหลลงสระนะครับเพราะว่าฝั่งนี้มันมันไม่เยอะนะครับ อันนี้ผมถ่ายบนถนนนะครับขับซาเล้งมา ที่จริงเราน่าจะทำฝั่งนี้ให้มันฝั่งขอบสระให้มันเขาเรียกอะไรนะให้มันลุ่มฝั่งนี้นะครับ เนี่ยฝั่งขอบสระให้มันลุ่มฝั่งนี้นะครับแต่ว่า ของเรามันไปลุ่มฝั่ง โน้นนะครับมันน้ำมันไม่ไหลย้อนขึ้นมานะนอกจากจะเยอะจริงๆเข้ามาในสระน้ำก็ขึ้นนะครับ น้ำมันก็ขึ้นเป็นปกติอยู่แล้ว ผมเดินลงมาดูขอบสระก่อนครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันนะครับ เพราะว่า เอ่อ บ่ ค่อยอันนี้นะครับ ยุ่งยุ่งอยู่นะครับอ๋อก็ สูงอยู่นะครับ นี่นี่คือพื้นพื้นอ่า พื้นนาแล้วก็น้ำสระก็ยังพองได้อีกเยอะอยู่นะครับ ก็ยังยังยังไม่ได้ดูดนะครับ ยังไม่ได้ดูด ก็ตอนนี้น้ำก็ยังไหลไหลไหลลงอยู่นะครับ ไหลลงสระอยู่ สังเกตที่ตรงนั้นนะครับ น้ำปุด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 นะครับ เนี่ย สังเกตตรงน้ำปุดปุดปุดนะคือน้ำปลายท่อนะครับเนี่ย <coughs> ไหลลงตรงนี้นะครับ ขออนุญาตใช้เท้านะเพราะว่า ไม่กล้า โอเคไม่มีอะไรแล้วใช้มือได้ อ่ะนี่นะครับ ปากท่อนะครับ ตรงนี้คือปากท่อนะครับ ลงแล้ว นี่ปากท่อนะครับ น้ำก็ไหลลงมาฝั่งนี้นะ น่าจะ เต็มสระไว้ได้อยู่นะครับ แต่ฝั่งโน้นมันเขาเรียกอะไรนะ มันท่วมเยอะแล้ว ตกมาอีกก็ถึงเขาเรียกอะไรนะถึงจะดูดก็ ก็ก็ก็ดูดไม่หมดนะครับต้องได้ใช้ปั๊มอย่างอื่นช่วยนะเดี๋ยว ตัดออกอย่างนี้ถึงจะรู้นะครับว่า ฝั่งไหนสูงฝั่งไหนต่ำเนาะน้ำสิไหลไปฝั่งไหนนี่ ยังพองได้อีกเยอะอยู่นะครับเดี๋ยว ผม เช็คใหม่ก่อนเบิ่งไปน้ำกันนะครับอ่าเนี่ยบรรยากาศ บ้านเฮาเลยสดๆเลย ก็ เลี้ยงวัวก็จุดประสงค์ในการเลี้ยงวัวคือ โอ้สูงอยู่นะครับสูงอยู่ พื้นดินก็โอ้ได้ได้อีกเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวปล่อยเลยครับรอบนี้ยังยังยังไม่สูบปล่อยให้มันไหลลงเลย ก็ เลี้ยงวัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ก็เพื่อต้องการขายวัวนะครับ ย้ำมันแพงก็ได้ขายย้ำมันถือก็ได้ขายนะครับบอ ได้อย่างนะครับตอนนี้ก็คือพอดี ทำไมถึงพูดอย่างนี้ครับพอดี เอ่อก็ได้ แบ่งวัวหมันออกไปนะครับแบ่งวัวหมันออกไปแล้วก็ราคาก็ตามเนื้อผ้าแหละครับ แต่ว่าทำไมไม่ขายแพงๆขายแพงก็ไม่มีคนซื้อ พ่อค้าเขาก็ไปเอากำไร เรา ดูแล้วเราพอใจว่าเรา โอ้เสียงนี่ครับเสียงน้ำจากท่อ ดู ดูแล้วว่าเราพอใจจากราคานี้เราก็ รับได้นะครับรับได้ขายได้ ดูครับเสียงฟังเสียง น้ำนะครับ น้ำ แปลงนี้ก็ไหลลงตรงนี้นะครับ หลายๆหลายๆโครงการนะครับที่ต้องใช้เงิน ก็เลย จะขออนุญาตดูท่อกันนะครับนี่นะครับปลายท่อนะครับ น้ำกำลังไหลลงมานะครับ ก็ถือว่าแปลงนี้ทำไว้ดีนะครับทำไว้ดี น้ำ น้ำเขาเรียกอะไรนะ สามารถที่จะไหลลงมาเกือบหมดได้นะครับ ไม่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 ท่วมแปลงนะครับ ตกหนักนะครับเมื่อคืนตกหนักแต่ตกแป๊บเดียวนะครับ ดีนะครับดีนะผมไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะฝนตกนะผมชอบนะเพราะว่าข้าวก็ต้องการน้ำแล้ว แล้วก็มันก็จะตกอีกอยู่นะครับ ตามที่กรมอุตุบอกไว้มันก็จะตกอีกอยู่ เนี่ย แปลงหญ้าของผมไปคือฝั่งนี้มันก็น้ำ น้ำมันสองสามแปลงก็ไหล ลงมานี่ ฝั่งโน้นก็ไหลลงไปโน่นนะครับแบ่งเป็นสอง สองทางน้ำนะครับไม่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 ได้เอาน้ำลงฝั่งเดียวกันเพราะว่า เราไม่สามารถที่จะปรับน้ำให้มันเทลงไปฝั่งโน้นได้หมดนะ เราก็เลยตัดมาฝั่งนี้ด้วย ช่วยกันนะครับนี่ แปลงนี้ก็ ตัดไม่เสร็จนะครับตัดไม่หมด ต้องรอดูก่อนนะครับถ้าอีกสองสามวันนี้ฝนตกหนักก็ ต้องสูบช่วยแล้วก็น่าจะ ตรงนั้นก็น่าจะปล่อยไว้เพราะว่ามันตัดไม่ได้นะครับต้องหาตัดหญ้าที่อื่นนะครับ ก็คือต้องสองแปลงข้างบนแล้วแต่ว่า ที่จริงว่าจะตัดให้มันหมดก่อนนะครับตัดให้มันหมดก่อนแต่ว่า ตัดไม่ทันนะครับ น้ำอยู่ ตรงนี้ก็นี่มันขังได้นะครับไม่ใช่มันขังไม่ได้นะขังได้นะครับน้ำน้ำแค่นี้ขังได้นะครับ ขังหมายถึงว่าขังแค่วันสองวันสามวันอย่างเงี้ย วันที่สี่วันที่ห้าก็เริ่มลดแล้วอย่างเงี้ยดินก็เริ่มลดแล้วก็เริ่มแห้งคอแห้งไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะครับได้นะครับไม่ใช่ขังว่าขังแบบ ขังแบบ แห้งแห้งเติมแห้งเติมแห้งเติมอย่างนี้นะครับเพราะว่าคือมันลงตัดในแปลงไม่ได้นะครับอันนี้ก็ถือว่ารอบที่แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ได้ตัด ตัดไปเกือบหมดแล้วนะครับตัดไปเกือบหมดแล้ว เหลืออีกอยู่ประมาณสองวันนะครับ ตัดไม่ทัน ตัดไม่ทันก็ต้องเหลือไว้นะครับเหลือไว้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เนี่ยสังเกตดูได้กล้วยผมนะครับที่ผมปลูกไว้เนี่ย ไม่ค่อยโตนะไม่ค่อยโตผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามัน น้ำมันท่วมบ่อยหรือว่ามันรากมันไม่ไปหรือผมปลูกลึกเกินไปผม ผมปลูกเองนะครับนี่ ผมปลูกเองนะ แต่ผมปลูกไม่ลึกนะ เพราะผมมีประสบการณ์ในการปลูกกล้วยอยู่แล้ว แต่ว่าปีนี้น่าจะรอดนะดูแล้วท่าทางน่าจะรอดเพราะว่า มันน่าจะอาศัยการตั้งตัวนิดนึงนะครับตั้งตัวนิดนึงก็น่าจะไปด้วยกันได้กล้วยกล้วยแถวนี้ก็เราก็ดูไปด้วยกันนะครับแถวริมริม ฝั่งข้างนี้ แต่เสียอย่างเดียวที่เราตอนเราไล่ดินเนาะมันยาวเนาะ มันมันมัน แปลงมันยาวสองไร่เราก็ทำได้ดีที่สุดก็แค่ นั่นแหละครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราได้ได้ทำอีกนะ เราจะชักล่องนะครับชักล่องน้ำ คือเราไม่มีความรู้เกี่ยวกับการทำเออเขาเรียกอะไรนะการทำแปลงอ่าตีเทือกเลยนะครับเราได้ดูเฉพาะอยู่ในยูทง YouTube นะครับ เราไม่รู้หรอกว่าเขาเฮ้ยเขาชักล่องน้ำทำไมอะไรยังไงนะครับถ้าเป็นตอนนี้ก็น่าจะได้ชักล่องน้ำนะผมจะชักล่องน้ำผ่าแปลงมาเลยนะครับมาลงปลายท่อตรงนี้เลย ให้มันแบบ อีกวิธีหนึ่งก็คือต้องขุดขุดคลองนะครับขุดคลอง ขุดคลองก็ดูอยู่นะครับดูอยู่ ว่าจะ ขุดดีไหม ขุดก็คือ ขุดก็คือขุดจริงๆนะครับขุดก็คือ ขุด เขาเรียกอะไรนะ น่าจะได้ขุดนะผมมองดูแล้วแต่ผมจะค่อยๆขุดทยอยขุด ทยอยขุด วันละประมาณหนึ่งเก้าก็ได้นะสมมติว่า ประมาณหนึ่งเก้า เอาบักจกขุดนะครับขุดเป็นร่อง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 ไป ร่องละหนึ่งบักจกเดี๋ยวอันนี้คือเกริ่นไว้ก่อนเพราะว่าเราต้องต้องการให้น้ำฝั่งนู้นเทมาลงท่อฝั่งนี้พอมาลงท่อฝั่งนี้เราจะดูด ขึ้นไปได้นะครับ ถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นนะครับอันนี้คือวางแผนไว้นะถ้าเราไม่ทำอย่างนั้นน่ะน้ำแปลงนั้นมันจะขังนานแล้วก็มีอย่างเดียวก็คือเราต้องมีโซลาร์เซลล์นะครับไปตั้งแบบปั๊มจุ่มโซลาร์เซลล์ไปตั้งดูดออกนะครับตั้งดูดออกอย่างนั้นก็ได้นะครับมันก็มีสองสองวิธีการให้เราเลือกนะครับอ่าว่าเราจะถนัดแบบไหนโซลาร์เซลล์ตั้งจุ่มก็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 ดีนะครับก็ดีก็ถือว่าโอเคแต่ว่าต้องไปศึกษาโซลาร์เซลล์ก่อน ปั๊มช่วยนะครับปั๊มช่วยเดี๋ยวเราเข้าไปดูฝั่งข้างโน้นข้างในเข้ามาดูหญ้าฝั่งบนนะครับว่าน้ำมันท่วมขังเยอะไหม เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปนะครับฝั่งโน้น นี่เข้ามาด้านในแล้วนะครับอ่า ที่เห็นน้ำเยอะๆนี่คือน้ำมันไหลลงมาจาก รวมกันนะครับตรงนี้ก็คือแปลงเดินนะครับน้ำทั้งหมดจะไหลลงมารวมกันเนี่ย เปิดเลยนะครับเนี่ยแปลง ปล่อยแทะเล็มนะครับเนี่ยแล้วก็ข้างในก็เป็นปล่อยแทะเล็มหญ้าแพงโกล่าเนี่ยทั้งหมดจะไหลลงมานี่นะครับเนี่ย มาท่อนกันอยู่นี่ก็สิไหลลงแปลง หญ้าในที่ว่า สองไหลที่ผมตัดไปแล้วนะเมื่อกี้มาขุดร่องนะครับเมื่อกี้นี่ ผมอ่า รอบที่แล้วผมไม่ได้ขุดนะครับขุดขุดออกไม่ดีนะครับเนี่ย ขุดร่องนะครับให้มันแบบนี่น้ำทั้งหมดก็ทั้งวันจะไหลทอดลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่แล้วก็สิไหลลงแปลงนี่นะครับก็สิท่วมแปลงนี่แหละ <laughs> ผมจะให้ท่วมแปลงนี้ไปเลยนะครับพักไว้เลย ก็คือตัดน้ำใดก็ได้น้ำนั่นดีนะครับเพราะว่ามันอ่ามัน เขาเรียกว่าอะไรนะ มันอ่า ยังทำไม่นี่ไม่ได้นะครับเขาเรียกว่า อ้าวอย่างอ่ะมันยังลงไปตัดบ้านได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือยัง หาวิธีการที่จะทำให้น้ำมันระบาย แบบไปรวดเร็วยังไม่ได้นะครับหัวน้ำมันต้องรอระบายอีก สองสาม วันนะครับเนี่ย สองสามวันให้มันไหลลงสางเบิดก้อนแล้วก็คันว่าเบิดก็ได้สูบซอยนะครับพ่องช่วยเพราะว่าอาจจะอยู่ในสางอาจจะเต็มแล้วนะครับ ในส่วนของ แพงโกล่าด้านในก็ไหลลงเหมือนกันนะครับ มันมีมุมไหลลงอยู่ครับ พวกนี้นะครับเดี๋ยวขัง ขังนี่คือรอแห้งนะครับรอแห้งอย่างเดียวคือมันไหลไม่หมดแล้วเนี่ยจะไหลลงตรงนี้นะครับ ทำไมถึงไม่ปรับให้มันไหลนะครับ เพราะว่า มันขังมัน ฟังเทือกนี้มันขังมันขังบ่โดนนะครับ เนี่ย วันเดียวก็แห้งนะครับนี่เพราะว่ามันต่างระดับกันอยู่แล้วเนี่ยมันต่างนะสมมุติเราเราใส่ทอใส่ยังก็ได้นะครับ แต่บ่ใส่เนาะเพราะว่าอยากให้มันซุ่มนะครับ เพราะว่ามันต่างระดับกันอยู่แล้ว ฮะ บางทีเราก็เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ไม่ได้ให้มันระบายแบบ วันเดียวแห้งหมดนะครับ อย่างพวกโน้นนะฮะ สองสามวันเนี่ยอย่างพวกนี้เหมือนกันนะครับสองสามวันเป็นหลุมเป็นบ่อไว้นะครับ พอฝนไม่ตกก็คือ คือคล้ายๆว่าเห็นระดับไว้เนาะทำระดับไว้เนี่ย อย่างนี้มันก็ไม่ไหลลงแล้วนะครับเนี่ยเพราะว่ามัน ติดโน้นแล้วมันบ่ไหลลงแล้วก็คือให้มันขังไปเลยนะอีกวันหนึ่งหรือสองวันมันก็แห้งนะครับ มันก็แห้ง ซุ่มไปนะครับเผื่อฝนไม่ตกก็จะได้ชุ่มนานนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูฝั่งในนะครับ ไปดู โซลาร์เซลล์ช็อตกวงผมที่ผมทำไว้ใหม่นะครับ นี่ก็หญ้าตัดมาแต่เมื่อวานนะครับ ก่อนฝนยังไม่ตกนะครับ เตรียมไว้ให้ แล้วก็ถ้าหญ้าไหนวัวผมกินดีนะครับวัวผมกินดีเนี่ย อันนี้คือเป็นหญ้าอีหยังวู้นี่ ว่ามันหญ้าในนะครับหญ้าปนเนื้อหญ้าปนหญ้าเฟี้ยนๆนะครับพี่ซ้ายเราหูผมจำเสื่อมเราว่าถ้าเป็นหญ้าในวัวผมกินดีนะ กินหมดเลย เมื่อวานนี้กินหมด ก็มีเฉพาะเหลือตรงที่หญ้าดอกแดงๆนะครับ ที่ผสมมา พาเข้าไปดูข้างในตรงนี้นะครับทีนี้ ฝนตกหนักดูนะครับ แต่ว่าไม่นานนะครับ ดูจาก ดูจากถนนนะครับเนี่ย ถนนคือจะเรียบแห้งเรียบอันนี้ไปเลยนะครับ ถ้าตกธรรมดาในถนนจะเละนะครับ อันนี้ถนนไม่เละนะครับ นี่ ไอ้ตรงนี้ก็ ก็ไม่เท่าไหร่นะ ตามที่ดูก็อาจจะตกไม่แรงเท่าไหร่นะเนี่ย ตรงนี้น้ำขังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนี่ย ผมมาถึงแล้ว <coughs> อันนี้เป็นโซลาร์เซลล์ที่ผมทำไว้ใหม่นะครับ เราขอเช็คก่อน ก็นี่นะครับก็ ตกแป๊บเดียวแต่ตกหนักแป๊บเดียวแต่ไม่ไม่ไม่น่าจะเยอะนะที่ที่ดูนะครับเนี่ย เพราะว่าทำไมถึงว่าอย่างนั้นเนี่ยแปลงตรงนี้ปกติถ้าน้ำมันเยอะมันจะขังเยอะนะครับ มันอันนี้ไม่ถึงปากท่อนะครับเนี่ยแล้วก็เนี่ยแปลงนี้ก็เป็นแปลงหญ้ามันมาเลยนะครับเนี่ย ไม่ปล่อยนะครับผม ท่ออยู่ตรงนี้นะครับท่อเนี่ยกลัวมันเหยียบดินลงมาตันหมดแล้วนะผมไม่ปล่อยนะผมขังเลย ผมขังอัดน้ำใส่เลยนะครับเนี่ย ไม่ยังไม่ปล่อยนะเพราะว่าถ้าปล่อยลงมามันจะกระทบแปลงข้างล่างนี่นะครับนี่ ขังขังไว้เลยนะครับขังขังไว้เลย น่าจะได้ปล่อยเฉพาะแปลงบนเพราะว่ามันมันไม่ได้ปิดน้ำไว้ ส่วนสองแปลงนี้ก็บล็อกน้ำไว้เลยนะครับ ทำไมผมถึงขังไว้ผมจะตัดแปลงนี้นะครับให้พี่ชายตัดแปลงนี้ตอนเย็นนะครับ หาเล็บมาสนทักพี่นะครับ น้ำไม่ท่วมขังนะพอได้นะครับพอได้ ได้นะเนี่ยฝั่งนี้ นี่ฝั่งนี้ก็มีน้ำขังนะครับแต่ว่าเขาเรียกอะไรก็ตัดได้นะครับเพราะว่ามันน้ำ แปลงนี้ไม่ได้มีน้ำจากที่อื่นไหลลงนะครับเพราะว่าผมท่อตรงนั้นมันปิดแล้ว แปลงนี้ก็ไม่ไหลลงแปลงนี้มันก็ไหลลงฝั่งโน้นนะครับส่วนแปลงนี้ก็ไหลลงฝั่งโน้น น่าจะพอดีนะครับน้ำอาจจะเอิญ บ้านผมเอิญจีเจียนะครับน้ำมันจีเจียให้นะเออ นี่ พยางลงมาเบื้องข้างหลัง นกกระแตแต้แวดนะครับเนี่ย เดี๋ยวหา หมอนรอง หมอนรองอะไรนะ ของขังเหรอหมอนรองรังมันนะครับหมอนรองหนุนหัวมันนะ ที่มีเรื่องตำนานเล่าว่านกกระแตแต้แวดมันจะมีที่รังมันจะมีหินเอาไว้สำหรับหมุนหมอนนอนยันฟ้าไว้มันกลัวฟ้าหล่นลงมาทับนะ แต่ผมยังไม่เคยเห็นรังมันเลยนะที่ ที่บ้านผม นี่ แปลงนี้ก็พักแปลงมาเกือบจะอาทิตย์แล้วนะครับเนี่ย หญ้าไหนก็ ทยอยแตกยอดแล้วนะครับ เนี่ยมันจะมีหญ้าเนี่ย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  ไฟมีแล้วนะครับผมเปิดไฟแล้วนะ เนี่ยมันจะเป็นหญ้านี่ไหมเขาอื่นหญ้านะ หญ้าห้างกากกขนาดกกขาว เนี่ยครับเนี่ย นี่จะเป็นหญ้านี่นะครับ เต็มนะครับเนี่ยเต็มเนี่ยมองไปก็เห็นเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีระยะเวลาของมันอยู่ที่เอ่อ ระยะเวลาของมันก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวมันแก่แก่แห้งตาย ตายแล้วก็ล้นเม็ดไหมนะครับแล้วก็วนเวียนอยู่อย่างนี้ เกิดขึ้น หลายกว่าเดิมเนี่ย ตอนนี้เนี่ย หญ้าลูซี่ก็จะไม่ตายก็อยู่ในคันแทนี่แหละครับเนี่ยเนี่ยน้ำตรงนี้ก็ขังนะครับเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ระบายนะนี่ เห็นไหมผมขังไว้เลยนะเนี่ยขังขังน้ำไว้เลย คือหน้าฝนผมไม่แน่ใจผมเหมือนกันผมขังน้ำไว้ทำไมนะ กลัวมันก็ แทะเล็มลงมาฝั่งนี้เดี๋ยว ว่าจะ อีกสัก วันนี้วันพุธพฤหัสเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ก็น่าจะปล่อยลงมาแปลงนี้แต่ว่าแปลงนี้มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยน้ำมันขังเลยขังทั่วแปลงเลยนะครับตกนิดหน่อยก็ขังเพราะว่าไม่ไม่มีน้ำจากที่อื่นไหลลงมานะเพราะว่ามันเป็นแปลงที่น้ำขังตลอด น้ำขังเพิ่งแห้งนะครับเนี่ยนี่ขังกว่าเพื่อนแล้วทีนี้ก็จะ ขังอีกนะครับทีนี้น้ำก็จะขังอีกไม่แห้ง แต่ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าเป็นแปลงที่อยู่สูงกว่า อยู่สูงกว่าทุกแปลงอยู่ใน แปลงอยู่ในหน้าผมแหละสูงกว่าทุกแปลงอยู่ในหน้าไม่มีน้ำที่อื่นไหลลงมานะครับ มีน้ำจากตัวเองเท่านั้นที่ฝนตกแล้วก็คือรับน้ำจากตัวเอง รับน้ำจากฟ้าส่วนแปลงนี้ก็คือมีรับน้ำจาก ด้านบนนะครับแต่ว่าตอนนี้คือตกอีกสามวันก็ยังไม่มานะครับน้ำเพราะว่า ข้างบนขาดแคลนข้างบนไม่มีน้ำนะครับ มันแห้งมาแล้วดิเนี่ย อันนี้ก็คือน้ำเฉพาะ เขาเรียกว่าอะไรนะน้ำ ตกลงมาจากฟ้าลงมาแล้วก็พักแล้วก็ไหลตามระดับความสูงต่ำแล้วก็จะมากักไว้ที่แปลงหญ้ามันมาเลยนะครับแปลงนี้เป็นแปลงปล่อยแทะเล็มนะครับไม่ได้ไม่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 ได้ตัดละแพะเนี่ย น้ำถ้าน้ำจะเยอะกว่าเพื่อนก็น่าจะอยู่แปลงมันมาเลยแปลงนี้นะครับ ก็ ผมก็จะทำไว้ประมาณนี้นะครับ จะล็อกบล็อกสองแปลงไว้ตัดนะครับ บล็อกสองแปลงนั้นไว้ตัด บล็อกแปลงหญ้าไหนไว้ตัดนะครับ ปีหน้าขยายขึ้นมาอีกก็จะบล็อก ปีหน้าขยายหญ้าไนขึ้นมาสองแปลงนี้ก็คือ สบายเลยนะครับที่นี่ ทั้งหมดก็ พอพอสำหรับวัวอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราได้ตัดนะไม่ คือตัดผมแนะนำให้ ตัดดีกว่านะครับปล่อยแทะเล็มไม่ไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่ามันก็จะได้ความสะดวกสบายนะครับแทะเล็ม แทะเล็มต้องให้มีพื้นที่เยอะๆยี่สิบสามสิบไร่นะครับอันนี้คือแนะนำนะครับแต่ว่าของเรามัน จำกัดแต่ว่าก็สลับกันไปเนี่ยอย่างแปลงพวกนี้ยังไม่เคยตัดแล้วรอบนี้น่าจะได้ตัดไหม พักไว้ก็ล้มแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย มันยาวเร็วนะครับเนี่ยหญ้าไหนเนี่ยตอบโจทย์เลยนะครับถ้าสมมุติว่าแปลงนี้ผมมีปลูกทั้งหมด เอาแปดไร่ตีไปแปดไร่อ่ะ มันมีสิบไร่แต่ว่าตีไปแปดไร่อ่ะ หญ้าไหน แปดไร่เนี่ยโอ้โห ได้กินทั้งปีนะครับ ถึงทั้งปีไม่ได้กินก็ไม่เป็นไรนะครับขอให้หน้าฝนได้กินนะครับอ่า ขอให้หน้าฝนได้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 กินนะครับ วัวที่ผมเลี้ยงผมก็รักทุกตัวนะครับแล้วก็ปล่อยทุกตัวนะครับขอให้ได้ราคานะครับพอดีอ่าพูดถึงเรื่องนายฮ้อยมาซื้อหน่อยนะฮ้อยบอกว่า ให้เปลี่ยน ให้เปลี่ยนพันธุ์แม่พันธุ์ใหม่ซะ ขายยกเซตนี้ออกก็ให้เอา ซื้อชุดใหม่เข้ามาสักสี่ห้าแม่นะ ก็หรือแล้วแต่จะซื้อได้ เงินที่ขายไปได้สักสองสามแม่ก็ซื้อมาไป เลี้ยง เอาคุณภาพนะครับแต่ผมก็ ยังไม่ไอ้นี่นะครับเพราะว่าผม ก็เลี้ยงมานานก็เลยแบบเอา เลี้ยงเราพัฒนาเอาเอาเองดีกว่านะครับ ถามว่าซื้อเอาเร็วไหมครับเร็วแต่ว่ามันใช้ทุนนะครับ ทุนก็เอาไปใช้อย่างอื่นนะครับ มีแนวอยากได้อย่างอื่นอยู่นะครับเพราะมันว่าอยากได้แต่งัวเนาะอ่า คนเราก็กิเลสเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าอยากได้เฉพาะวัวนะ <laughs> รู้สึกว่าแต่ว่ามันก็ดีกว่าไหมหมายถึงว่าถ้ามีพันธุ์ดีลงทุนดีกว่ากันแบบว่าเลี้ยงเนี่ย เลี้ยงเท่ากันอาหารเหมือนกันหญ้าเท่ากันเนี่ย ขายได้หลายกว่าแน่นอนนะครับอ่าแต่ว่าของผมก็เลี้ยงเพราะความผูกพันนะครับ ที่ผมเคยพูดไว้ให้มันได้กำให้มันได้กำไรสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับมันจะบวกน้อยๆหรือว่ามันจะลบน้อยๆก็ได้นะครับหมายถึงว่าเราก็มีความสุขในการเลี้ยงวัว ไม่ได้หวังกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เอาเป็นเรื่องความ รักความอะไรนะ ขายทุกตัวตอนขายก็ มีรู้สึก อยู่นะครับเพราะว่ารักทุกตัวผมก็เลยพยายามจะขายวัวเล็กไปนะผมไม่ค่อยอยากขายวัวใหญ่นะ ผมจะขายวัวเล็กหย่านมอย่างเงี้ยนะครับ ถึงมันจะได้ราคาน้อยกว่าราคาวัวใหญ่ก็ ก็คือแบบถ้าเลี้ยงนานมันความผูกพันมันเยอะนะ คนเรานะ เลี้ยงนานความผูกพันเยอะก็ไม่ไม่กล้าขายอย่างเงี้ยนะครับอืม ผมก็เลยชอบจะขายวัวประมาณปี ปีหน่อยๆ ประมาณเก้าเดือนเนี่ยจะเริ่มทยอยเปิดขายแล้วนะครับ ก็ได้ในราคาที่ตั้งไว้ก็เอาแล้วนะครับไม่ ไม่ได้ไอ้นี่นะครับราคาที่ตั้งไว้ก็คือราคาปัจจุบันนะครับผมอ้างอิงปัจจุบันนะครับอยู่กับความเป็นจริงนะครับอ่าเอาอ้างอิงปัจจุบันแล้วก็อยู่กับความเป็นจริง อ่าเพราะว่าเรามองราคาที่มัน เหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้วครับอ่า ให้ดูเลือดร้อยตอนนี้เลยนะครับ เข้าไปดูใน อ่ากลุ่ม ในอะไรก็ได้นะครับ search เข้าไปเลยนะครับ กลุ่มวัวเลือดร้อย บามันเลือดร้อยอะไรนะครับขายกันโอ้ ราคาเลิกเลี้ยงกันเลยนะครับตกใจเลยนะครับ ซื้อตอนนี้ก็ได้เลยนะครับเนี่ย แต่ว่าเรา แต่ว่าก็ลักษณะก็วัวก็ตามตามเนื้อผ้านะครับแต่ว่า จะให้ตามเนื้อผ้ายังไงมันก็ถูกกว่าที่มันเคยแพงมา ผมว่ามัน โหมันถึงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เขาคล้ายๆกันตัวละหมื่น ตัวผู้ตัวละหมื่นกว่าบาทนะ หมื่นเอ็ดหนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาทพร้อมใบผมเห็นแล้วนะครับ ตัวผู้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท พร้อมใบอนาคตพ่อพันธุ์ลูกออกฟอร์ดด้วยนะครับแต่ว่าโครงสร้างสีสันอาจจะก็ตามราคานะครับ แต่ว่าในส่วนของพวกที่เคยแพงอ่ะมันก็ drop ลงมานะครับสามหมื่นสี่หมื่นอย่างเงี้ย พ่อวัวแม่วัวตอนนี้ก็ถูกละ แล้วก็วัวเลือดร้อยที่ให้ ลูกได้หรือว่าติดท้องเนี้ย ล่าสุดก็ ห้าหมื่นห้าหมื่นกว่ามีนะครับห้าหมื่นหกหมื่นเริ่มไปเลยครับห้าหมื่นเอาแต่ว่าก็ตามเนื้อผ้านะครับตามเนื้อผ้าไอ้ตามเนื้อผ้าที่ผมพูดนี่คือหมายถึงว่า แต่ก่อนมันไม่ได้ไงครับราคานี้อ่า มันจะมีแต่แม่ลูกแสนอัพไงไม่ว่าจะเป็นเนื้อผ้ายังไงก็ ขอให้ว่าเป็นเลือดร้อยในเนื้อผ้ายังไงก็แสนอัพนะครับแสน แสนเพียงเพียงแสนต้นต้นอ่า หรือว่าเก้าหมื่นไปปลายจริงๆนะครับว่าแต่ราคานั้นแต่ว่าตอนนี้ก็ drop ลงมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วนะครับเพราะว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ยังขายไม่ค่อยออกนะครับลองลองทดสอบไปดูนะครับลองไปพิมพ์ดูเปิดรับอย่างเงี้ยโอ้โห คนขายเป็นร้อย คนซื้อไม่กี่คนนะครับเลือกได้เลยนะครับตอนนี้ เลือกได้ก็ตามกำลังทรัพย์ของเรานะครับนะ ก็เหมือนกับผมเลยที่นายฮ้อยบอกอ่าทำไมไม่เลือกก็ตามกำลังทรัพย์นะครับ กำลังทรัพย์มีแค่นี้ก็ทำไปแค่นี้นะครับ หลายอย่างอยู่ที่จะทำนะคอกฟางใหม่นะครับ มีความคิดอยากได้คอกวัวใหม่อีกนะครับ มันก็หลายอย่างนะครับ ในอนาคตก็อาจจะทำเหมือนอย่างที่นายฮ้อยเขาแนะนำเพราะว่านายฮ้อยเนี่ยเราต้องเชื่อเขานะครับเพราะว่าเขา เชื่อไม่ได้เชื่อหมดนะ เขาบอกแล้วก็เอาจำแล้วก็นำมาใช้ในสิ่งที่ดีๆนะครับเพราะว่านายฮ้อยก็ พึ่งพาอาศัยกันเขาไปเห็นวัวมาเยอะกว่าเราเห็นวัวสวยงามเห็นวัวเป็นราคาเห็นวัวโอ้ วัวผ่านตาเขาผ่านมือเขานี่เยอะกว่าเรานะครับเดี๋ยวเราเลี้ยงปีละยี่สิบตัวเนี่ยมองจะมองของตัวเองนี่ดีหมดนะครับแต่ไม่เคยไปดูของ อันอื่นเลยเขาซื้อขายกันผ่านมือเขาตัวละแสนสองแสนเขาก็เคยผ่านมาแล้วนะครับของเราตัวละพันตัวละหมื่นนะครับ เขาเห็นว่าอันไหนมันเป็นประโยชน์เขาก็แนะนำแต่ว่าเราจะทำหรือไม่ทำนะเราก็พิจารณาดูนะครับอืมไม่ใช่ก็ค้านเขาไปหมดนะครับอันนั้นก็ไม่ใช่ครับเดี๋ยวไปดู แปลงนี้นี่หน่อย นี่ น้ำตรงนี้ไม่เอ่อดูจากอันนี้เราก็ตกไม่ อันนี้เท่าไหร่นะหรือว่ามันแล้งนาน <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับน้ำขังไม่เยอะนะปกติน้ำต้องขังเยอะกว่านี้นะครับถ้าตกตามที่ไอ้นี่ น้ำตรงนี้จะขังเยอะเลยผมก็ต้องได้ทำ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะได้ทำนี่ เอ่อได้ทำใหม่หรือเปล่าเพราะผมก็อยากให้น้ำให้ให้น้ำมันขังไว้บ้างนะครับไม่ใช่ว่าแบบ ตกแล้วมันแห้งไปเลยนะครับเนี่ย ขังให้มันเป็นระดับเฉยๆนะครับเนี่ยน้ำที่เหลือนี่คือน้ำที่มันเป็นระดับนะครับที่มันไม่ไหลไปแล้วนะครับก็คือแบบวันสองวันมันก็แห้งแล้วนะครับมันเป็นที่โนนด้วยเราก็ต้องทำอย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่า เหมือนกับเราทำไร่ทำไร่เลื่อนลอยอ่ะ เป็นขั้นบันไดเออทำไร่ขั้นบันไดนะครับเนี่ย ไม่ใช่ว่าตกแล้วก็คือไหลแบบไหลทิ้งเลยวันเดียวแห้งแบบแห้งแล้วกะบ่ตกอีกสองสามมื้อก็คือแห้งไปเลยจริงๆนะครับบ่บ่แม่นนะครับเนี่ยก็ให้มันมีพื้นที่แบบรับน้ำไว้นิดหน่อยจริงๆนะครับไว้นิดหน่อยนะไม่ไม่ไม่ใช่ว่าให้ท่วมนะเนี่ยอย่างนี้ เนี่ยแปลงหญ้าแพงโกล่าของเราก็เนี่ย กับต้นสักนะครับก็นี่อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย ถือว่าโอเคอยู่ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนี่ยแปะส่วนหญ้าเพงโกล่าตรงนี้ก็เนี่ยถ้าเราไม่ตัดออกมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับมันถึงตรงช่วงจังหวะหนึ่งแล้วมันก็ไม่ยาวนะครับมันจะรั้งนะครับมันจะรั้งแล้วแต่ว่าถ้าเราตัดยิ่งตัดยิ่งให้ปุ๋ยยิ่งตัดยิ่งให้ปุ๋ยยิ่งยาวเร็วนะครับตัด ตัดบ่อยเท่าไหร่บำรุงบ่อยเท่าไหร่ยิ่งยาวเร็วนะครับอ่า แต่ว่าถ้าเราไม่ตัดไม่ใส่ใจเลยมันก็จะเป็น คือมันถึงเวลามันแล้วครับอืมมันก็จะรั้งแล้วก็จะหยุดการเจริญเติบโตจะแห้งไปแล้วก็รอชุดใหม่แตกออกมานะครับแต่ว่าถ้าเรายิ่งตัดยิ่งบำรุงยิ่งตัดยิ่งบำรุงอ่ะเอาโอเคนะครับ อันนั้นได้ตัดเร็วเหมือนกับหญ้าไนแหละครับถ้าปล่อยไว้สามเดือนสี่เดือนได้ไหมได้ แต่ว่ามัน มันได้แค่นั้นนี่ครับแต่ว่าเนี่ยถ้าคุณตัดแบบสี่เดือนคุณตัดรอบนึงกับ คุณทำตัดตัดตัดทุกเดือนได้สี่ครั้ง สี่เดือนตัดได้สี่ครั้งเดือนละครั้งอย่างเงี้ย เดือนละครั้งได้ดีกว่านะครับหญ้าก็สดสดกว่าอ่อนกว่านะครับเนี่ย การเจริญเติบโตดีกว่านะครับตอบสนองเร็วมากนะครับ ตอบสนองปุ๋ยตอบสนองน้ำนี่สุดยอดเลยนะครับหญ้าไหนเนี่ยลองหว่านนะปุ๋ยยูเรีย ไล่ละกระสอบดูครับโอ้โห แป๊บเดียวได้ตัดนะครับน้ำสปริงเกอร์พวกเนี้ย ทำน้อยๆแต่ได้เยอะๆนะครับ ทำยังไงถึงจะได้อย่างนั้นนะครับทำน้อยแต่ได้เยอะเขาเรียก ทำน้อยแต่ได้เยอะก็คือต้องบริหาร ให้มันมีประสิทธิภาพนะครับมีประสิทธิภาพอะไรดีก็เอามาใช้นะครับ ไม่ใช่ทำเยอะได้น้อยนะครับเกษตรกรยุคใหม่ก็ต้อง เอ่อให้ทำน้อยได้เยอะ ทำเยอะก็ได้เยอะมากๆนะครับอย่างนี้นะครับมันจะเป็นประมาณอย่างนี้ หมดยุคทำน้อย ทำน้อยได้น้อยทำมากได้น้อยแล้วนะครับหมดยุคแล้วนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ฝน ฟ้าก็สลัวสลัวนะครับเขาบอกว่าจะมี ฝนมีฟ้าอยู่นะครับก็เหมือนเดิม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับดูบรรยากาศไปแล้วกันสวัสดีครับ